โน่เด้นั่น
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องงามโชคบักลา Family นะคะ โอ้ ดูแม่วาด
อะไรเจ
เออพ่อเขาเห็นลูกเขาเขาไม่ทำอะไรเลย
ไม่
แม่วาดพระ พี่งามโชคพาน้องวาเลนไทน์มาหาคุณพ่อใช่ไหม
อืม
โอ
ไหนไม่มีตังมา
้ โอ้ เสียงแม่ดาวรุ่งนะคะร้องคิด
แม่เขาห่วงลูกเขาอะนะ
ใช่ คิดถึงโอ้
ไอ้จุดไหนไอ้สมนั่นเจ้าอะ
คิดถึงวาเลนไทน์นะคะแม่ดาวรุ่งคิดถึงวาเลนไทน์ครวญเลย
มาดิ
โอ้ทำไมมอมแมมจังเลยวาเลนไทน์ไปปะแป้งมาจากไหนนี
ว่า วาเลน่ไทน์เนาะอัน
อ้าวจุ๊บจุ๊บกับแม่วาดนะคะ
เล่นน้ำพันเล่นกี่คนโอ้ย
อ้าว
จกปากแล้วโอ้ยบ่แม่นอีเมได้มีจกปากเบิ่งก่อนดมกินก่อนโอ้ยบ่แม่นแม่ข่อยตัวนี้
อ้าว ดมดูนะคะอ้าว
วาย
อ้าวเอากินหญ้าเร็วกินหญ้ากับพี่งามโชคเร็ว
วาย วายมา
มาหาพี่งามอีกแล้วเอา
อ้าว
กินหญ้าจะแลนดูหลายมุนขึ้นไม่ทุกทีเถอะวะ
อ้าว
ตื่นเต้นในสถานที่ใหม่ๆเนาะตื่นเต้นอยู่บ้าง
เออ ตื่นเต้นแท้เนาะตื่นเต้นเนาะเฮ้ยจกปากพี่งามก่อนที
จ้ะ ไปทางนู้นไม่ได้นะลูกเด้อพ่อโอเล่เด้อพ่อโอเล่ตกมันอยู่เด้อ
เอาละมือแรกพ่อโล่งแน่ละตกใจก็บ่เคยโล่งแน่
อย่าไปเด้อลูกเด้อ
อ๋อ
เดี๋ยวลาก็จะได้แล้ว
ไหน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 
เอาไว้งาม
ไปแล้วไปแล้วงามไปแล้ว
มีแต่เด็กน้อยอยากไปหาแต่คุณพ่อแล้วเบิ้งเบิ้งนั่นเบิ้งนั่น
อย่าไปหาพ่อนะไปหาพ่อไม่ได
ไปหาพ่อนะครับ
้
เหมือน
อ๋อไหม
ใช่ไหมเหมือนคนเหนือ
เด็กน้อยคิดถึงพ่อเนาะ
คิดถึงพ่อนะเออหากันรู้คิดไปเยอะเนาะ
เกิดมายังไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยนะ
เขาคิดถึงพ่อนะคะ เขาคิดถึงพ่อเขาก็จะพากันวิ่งไปหาพ่อนะคะเด็กๆ
วันนี้วันของคุณ ไม่ใช่วันพ่อนะวันนี้เพิ่งเป็นวันแม่เองโถ
คิดถึงนะคะคิดถึงพ่อเล่เนาะเด็กๆก็จะวิ่งไปหาคุณพ่อนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณพ่อก็ตกมันก็ไปหาคุณพ่อยังไม่ได้นะคะ
เต็มเลย
ดูนะ
โอ้ย
กินกับพี่โชคมันแม่ของกินลูกก่อน
อ้าวอ้าวอ้าวดูเด็กสองคนนี้เอาวาเลนไทน์ทำไมไม่กินหญ้าเดินหาอะไรลูก
ยังหากินพ่อกับแม่เขาเนาะ
ที่ใหม่ค่ะไม่กิน
เออ
เอานี่นี่
หญ้ากับพี่งามเลย
กินไม่ได้นอนมารับครับผมกระซายกระซับเดินไปเดินมาครับ
เออ
โอ้ย ด้วยเนาะ
เอากอดน้องลูก
เอาพี่งามกอดน้องแล้ว
น้องกอดน้องรักน้องนะ
เฮ้ยไปไหน
พี่งามกอด
พี่งามรักน้องนะ
เออ
<laughs> เด็กก็จะไม่อยู่นิ่งๆนะคะก็จะซน
โอ้น้องอ่ะโอ้น้องอ่ะเออ โอ้น้องให้น้องกินหญ้าเออ
ขึ้นน้องขึ้นน้อง เอาขึ้นน้องแล้วโอ้ย
เอา
เฮ้ยไปไหนนี่
น้องเขาก็เดิน
เอ้ยพออยากเห็น
น้องเขาเดินระวุ่นระเวียเลยนะคะน้อง
คอกขังไว้ดิ ขอที่ท่านนั้น
น้องเดินระวุ่นระเวียเลยน้องนี่
อันยางน้ำเพิ่นขึ้นไปไว้กินเขากินน้ำแล้วกันแถมว่าไม่เห็นคอกดิเราต้องทำคอกนะดูไปแล้วเนาะอย่างนั้นเราปล่อยไว้อย่างนี้ เราก็ต้องเดินเดินไปเดินมาตามนะฮะเวียนหัว
ขอพรสกัดเดี๋ยวลูกชายไปหาพ่อ
นั่น
เอาละไปหาพ่อเลยลูก
หาพ่อไม่ได้มามาลูกมา
หาพ่อเลยได้ลูก
หาพ่อไม่ได้มาหาพี่งาม
อ้าวพี่ก็จะไปเหมือนกัน พี่จะไปถูเสาได้พี่นี่
ไหนแล้วหนู
พี่มาถูเสาแล้ว
พี่งาม
พี่มาถูเสาแล้ว
เอา
เอาหนูจะเล่นบอพี่งามไหมโอ้ปะแป้งแล้วดูพี่งามก็มาถูเสานะคะ
คนหนึ่งกระทาแป้งคนหนึ่งกับถูครับ ยังเลยครับ
อีกคนก็ปะแป้งอีกคนก็ถูเสาโอ้ยดู
นี่คือลูกชายของเขานะ
ระวุ่นเลย อะไรเนี่ยระวุ่นระเวีย
แม่ก็บอกว่ามุนนุยปุ้ยเลย
ระวุ่นระเวียเลย เด็กทั้งสองคนนี่
โอ้ยเอา
อ้าวพี่ถูเสาแล้ว
พี่เลยพี่งาม โอ้ย โอ้ยคันคัน
คันจังเลย คันจังเลยพี่ พี่จ๋าคันนะคะแล้วน้องเด
โอ้โหสงสัยต้องเอาเสา
น้องคันไหม
ต้นสักบอกมาให้ถูเสียแล้วนี่ไม่ได้แล้ว
โอ้พี่งาม
<laughs> โอ้
ว้ายปะเป็นแห้ง
วายวาเลนไทน์ปะแป้งแต่เช้าเลย
โอ้
โอ้โห
เจ้าของคือมันมักความรอว่ะ
ขอปะแป้งหน่อยผมนอนตามคนทั้งคืนเลยผมขอปะแป้งหน่อยครับ
เบิ่งลูกชายครับเบิ่งลูกชายผม
ถูถูถู ถ
ยัง
พี่งาม
ู
พี่งามโมโหมา
ไอ้ยังท่านอยู่
ถ
คันมากเลูยนะ
ถ
บู
โอ้ยคันมากเลยค่ะ คันมากเลย อันนี้ก็สำรวจ
พี่งามโชคคันนะคะคัน
ดูค่ะสำรวจโอ้ยได้อะไรนะเนาะโอ้
โอ้ ไปขโมยกล้วย
กล้วย โอ้
<laughs> ขโมยกล้วยเต็มปากเลย
กินอันกินไป้
โอ
กับว่ามีหน่วยครับผมเหลือแต่เปลือกพี่น้องเอ
<laughs>
โอ้ย
้ย
สงสารเด็กน้อยเถอะเนาะ
เหลือตูนแท้ล่ะเอ้ย
กินไปมีแต่เปลือก
น้องไม่แต่เปลือกกล้วยพี่น้อง
เอา
เอาละเล่นถุงแล้ว
ไหนถุงละถุงไหน
มาสำรวจหาอะไรลูก
งามโชคเล่นถุงขยะแล้ว
ไม่มีไม่มีขยะขยะก็
ถุงขยะแล้ว
นี่นี่ฮะ
ขยะขยะครับ
นี่นี่เออนี่
ดูค่ะสำรวจทั่วเลย
เงี้ยงอนเงี้ยงอน
กินด้วยบ่นั่น โอ้
อันนี้ เรียกว่าหน่วย
โอ้ยเอา
ไปแล้วไปแล้วไป
บังหนาด
โอ้พ่อพ่น
แล้ว
ไว้ไปจก
ไปแล้ว
แน่จะวิ่งไปหาคุณพ่ออย่างเดียวเลยเนี่ย
จะไปหาพ่อโอเล่เด้อ
ให้พ่อหายก่อนเด้อจะพาไปเที่ยวเด้อ จะพาไป
โอ้
ทำกิจกรรมที่
วุ่นวายน่าดูนะคะ เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยนะคะ
แม่วาสนามีลูกเฟดด้วย
ว่าวันนี้เป็นวันเร่งนะครับ
เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยนะคะสองคนนี้มาเจอกัน
โอ้พี่งามก็คันเหลือเกินพี่งาม โอ้ยคันเอาคัน
แม่วาสนางงนะคะ วันนี้ทำไมฉันมีลูกสองคนเนาะ
เอาปะแป้งใหญ่เลย
ทำไมฉันได้ลูกสองคนงงเลย
ถ้าเขาชอบถูแสดงว่า
โอ้โห
ครับเมื่อคืนผม
เขาเป็น
โอ้โห
นอนตากฝนทั้งคืน
คนที่สะอาด
โอ้โห
เลย
เขาจะเป็นคนที่สะอาด
โอ้โห โอ้โห ดูพี่งามโชว์เอาขึ้นแล้ว เอาขึ้นแล้ว
งามจะขึ้นน้องแล้วพี่
ปล่อยไปละปล่อยไป
ดูแล้ว
งามโอ้ขึ้นน้องแล้ว
ดูแล้วดูดูดู
งามยังอยู่ยังน้องอยู่
เล่นแล้วหลุม
โอ้ ขึ้นแล้ว
ที่เขาขุดไว้พอดีเลยครับหลุมที่งามขุด
ขึ้น
ขึ้นน้องเลย
ไว้พอดีเลยเอ้ยมาแล้วเอาเด้อเบิ่งเอาเด้
อ๋อขึ้นขี่น้องแล้ว
งาม
อ
โอ
งามมันน้อยน้อ้ง
ยขึ้นขี่น้องแล้ว
พ่อครับลูกพ่อครับ
ผู้ชายกับผู้ชายนั่นนี่นะ
ผมลูกพ่อเองครับนี่
โอ้ยขึ้นน้องแล้วขึ้นน้องแล้ว
นะ
โอ้ยไม่ไหวเลยพี่
เป็นกระเทยเด้เป็นเกย์นะคะสองคนนี้เป็นเกย์
เอาเริ่มสนิทกันแล้วครับเริ่มสนิทกันแล้วทีนี้เอา
การขึ้นถือบ้างเอานอนมาพี่งามนอนอ่ะ
มาใหม่ๆยังไม่คุ้ ยังไม่คุ้นกันนะ
เดี๋ยวน้องวาเลนไทน์จะขึ้นพี่งามบ้างเอา
ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ยังค่ะยัง
ถูกันแล้วเฟียกันแล้วบัดนี้
ไม่
เอาเฟียน้องแล้วเฟียน้องแล้ว
โอ้โห
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว
เฟียน้องแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เอาไปจะขึ้นเอาลูกพี่เอาลูกพี่ลูกพี่เสียยังลูกพี่เอา
โอ้ยโอ้ย
อันนี้ลูกน้องนี่เอา
ขึ้นน้องแล้วโอ้ย เอ้ย
ยกล้องขึ้นแล้วเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อ
โอ้ยโอ้ยจะขึ้น
โอ้
วาเลนไทน์บอกว่าพี่
น้องอย่างเดียว
อย่างนี้
จ๋า
เลย
ครับอยู่กับยาเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ
อย่าทำหนู
โอ้ยอย่าทำหนูเลย
พี่จ๋าอย่า
อยู่
อย่า
แกล้งหนู
กับยาเขาก็ขึ้นน้องอย่างนี้เลย
ทำหนูเด้ อ พี่งามเอ้ย โอ้ย
โอ้
ขึ้นอย่างเดียว
โอ้
โอ้ย
ครับสาย
ยโอ้ย
หนีแล้วหนีแล้ว
พ่อพันธุ์ครับ
หนี
เอาย่าให้กินหน่อยครับ
พี่งามหนีแล้วเอ้ย
เอ้ยถอยก่อน
โอ้ขี้โลกใช่ปะ
เนี่ยมากินเลยกินตรงนั้นกินตรงนั้นเลยมากินอ่ะไป
วาเลนไทน์ลากย่ามาแล้วนะลากย่ามาแบ่งกันแล้ว ลากย่ามาแบ่งกันแล้ว
เอามาแบ่งกันที่นี่มา
เราไปงาน
เอาย่ามาแบ่งกันแล้ว
โอ้ยพื้นที่ก็แคบนะคะดู
เด็กนี่มันกินบ้างเลยว่ะ
เด็กก็จะโยกกันก็ไม่เต็มที่นะคะ
กิน แล้วนะ ขึ้นหลังอย่างเดียว
โอ้
โอ้
ครับ
ยจะขึ้นน้อง
โอ้โอ้
มา
อย่างเดียว
โอ้โอ้
ขี่หลังหน่อยมา
เลย
มาขี่หลังหน่อย
เอาขึ้นขี่หน่อยเอาวาเลนไทน์นอนลงลูก
เอา
เอ
เอานอน
ให้พี่
้ย
ไปขึ้นเอานอนไป
เขาขึ้นสิโอ้ย
ให้พี่ขี่หน่อย
โอ้ยโอ้ยพี่งาม
เอา เอา
ขึ้นน้องอย่างเดียวเลยโอ้ยโอ้ยระวังไปหาพ่อโอเล่
ยอมกัน เออ
โอ้
มาเร็ว มาทางนี้ลูก
พี่งามแกล้งน้องตลอดนะคะดูสิ
หาพ่อโอเล่ไม่ได้นะลูกนะ
โอ้ย
โอ้ยอย่าวะพี่แกล้งน้องอ่ะ
พี่งามทำไมแกล้งน้องจังเลยโอ้
เดี๋ยวจะพาไปในป่านะไปเล่นกันอยู่ที่ป่าเนาะพื้นที่จะแบบว่ากว้างหน่อยอันนี้เป็นพื้นที่บ้านก็จะแคบนะคะ
ขึ้น เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะพาไปเล่นที่หาดทรายเด้อ
พื้นที่แคบ
แกล้งน้อง
แล้วก็กลัวไปหาพ่อโอเล่ด้วยนะคะ
พาพี่แล้วก็เล่นหาดทราย
เดี๋ยวน้องจะขึ้นพี่บ้างเอา
ซึ่งคุณพ่อตกมันเนาะ เอาขึ้นเอาขึ้นพี่งามมั่งเอา
เอา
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 พี่งาม
เอาขึ้นพี่งามแบบพี่งามก้มให้แล้วนั่นโอ้ไม่ทันเลยพี่งามลุกแล้ว
อุ้ย
ไม่ทันพี่งามเลย
โอ้ยรู้สึกว่าดีใจนะ
นี่ช้างที่อื่นเขา
ดีใจนะน้องมาหาเนี่ยดีใจ
มีแต่แบบ อัน
โอ้ยน้องก็ดีใจพี่ก็ดีใจเอา
อยู่กับเนินสูงๆนะครับถ้าช้างบ้านผมดูอ่ะ
โอ้
ขุดหลุมครับ
มาอีกแล้วดูค่ะ
หลุม
ดูไว้ครับ
มาอีกแล้ว
นิรภัยค่ะ
ช้างโชคขุดหลุม
มาอีกแล้ว
หลุมนิรภัยของพี่งามโชคนะคะเอายกขาสูง
แปลกอีนี่ครับช้างขุดหลุมครับ ขุดเองอ่ะขุดหลุมเอง
เอา
โอ้ยโอ้ยเอาน้องก็กลัวพี่แล้วเด้อ
น้องติ๊กเนี่ยรู้แล้วนี่หลุมหลบภัยของเขานะฮะ
ถ้าพี่ขึ้นบ่อยนี่น้องหนีแล้ว
นั่นคือหลุมหลบภัยของเขานะ
น้องหนีพี่แล้ว
เออ
พี่ก็จะขึ้นน้องอย่างเดียวเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เด็กเล่นกันเด็กเลยนะ
โอ้ย โอ้ยเอา
ฝาแฝดจ้าคือกันมากเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยพี่
สวัสดีครับ
เสียก็เอา
พูดทำไม
ต้องสกัดนะต้องสกัดไม่ให้ไปหาพ่อโอเล่นะสกัดไว้นะ
งามโชคงงงามโชคงงหยอกหน่อยก็ไม่ได้ หยอกหน่อยก็ไม่ได้แม่หวงตัวจังเลย
เอา เอาหันตูดหากันโอ้ยโอ้ยเอา
หวงตัวจังเลยเอาวาเลนไทน์หมอบแล้ว หมอบแล้ววาเลนไทน์หมอบแล้ว
บ้านนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่
โอ้ โอ้ยสนุกใหญ่เลย โอ้ยสนุกใหญ่
เจ้าช้าง
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยดูนะคะ
องครักษ์ที่ใหญ่อะ สวัสดีพี่คุณ
เบียดกันไปเบียดกันมาเอ้าดูพี่งามโชว์แบบตัวใหญ่มากเลยนะเวลามาอยู่กับวาเลนไทน์อย่างนี้
น้องห่างกัน
โอ้โอ้โอ
ไม่ถึง้ปีครับ ไม่ถึงปี
วาเลนไทน์2 ปี 5 เดือน
เด็กเฟดนะคะวันนี้เด็กเฟด
นี่ก็ครับ อ๋อประมาณ
แม่ว่าและพ่อเล่มีลูกเฟดนะ
5 เดือน
5-6เดือนนะครับห่างกันป้ระมาณ5-6
คะวันนี
เดือนเนาะ
อ้าวชนตูดชนตูดชนตูดแล้ว
โชว์ไหม เราสร้างหน้าระบายใหม่ใหม่ชมพันเรารู้กี่ดูบ่
พ่อพันธุ์สายหลักเนาะ
โอ้ เออมันชูนิสัยยับยับอย่างเดียวเลยเนาะ
งามโชคจะเป็นพ่อพันธุ์สายหลัก รุ่นต่อไปนะคะ
น้อง เป็นเด็กผู้ชายก็จะเล่นกันแบบรุนแรงหน่อยเนาะไม่เหมือนเด็กผู้หญิงเนาะ
เล่นกันรุนแรงมากเลยนะคะเด็กๆ
ไปแล้วไปแล้ว อ้าว
กดไลค์กดแชร์
มีการยกขาด้วยได้มีการยกขาให้น้องกลางขาด้วยได้
เออ เอา
สกิกา
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเล่นที่หาดทรายเด้อ
ดู มีการตามน้องอีกนะ
โอ้ยหลุมนี่มันคือมันนี่ได้ว่าหลุมนี่ไหม
นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกัน
โอ้หลุมพอดีเลยหลุมนี่นะ
ดู
ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
แต่วาเลนไทน์เขาก็ชอบหลุมของพี่เขาเหมือนกันนั่นน่ะโอ
วานก็พาไปเล่น ผู้สิ้คะ ที่อภิญญา
เล่น
เล่นผู้ยังครับ
โยกไปด้วยกินไปด้วยนะคะได้อ้อยมากินแล้ว
เล่นน้ำพุโอ้ยใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้เล่นน้ำพุคลอง
ต่อไปก็
จะพาไปเล่นน้ำพุด้วยนะ
จะพาเราก็จะมีคอนเทนต์ให้ได้ติดตามเรื่อยๆนะคะ
สร้างน้ำพุให้หน่อยค่ะไม่มีบ่อน้ำเลย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะในช่องโอเล่ไองามโชคบักหลา Family นะคะ
น้ำพุค่ะใช่ใช่ใช่ครับก็น่าจะพาไปเล่นน้ำพุเนาะ กับ หาดทรายด้วยน้ำพุด้วย โอ้ย
กดไลค์กดแชร์รัวๆด้วยนะคะ1 ไลค์1แชร์1กำลังใจค่ะ
กิจกรรมเยอะเลยนะถ้ามีเพื่อน นะครับก็จะพาน้องไปเที่ยว
โอ้ยสร้าง
สวัสดีค่ะ
พี่แล้วน้องน้องพี่เนาะ
โอ้ยจับงวงกันด้วย
งวงกันด้วยนี่ไปจับงวงกันนี่
Family แล้วก็ช่อง
โอ้
<laughs> สวัสดีคร
ยโอ้ยั
บสวัสดีคร
มันไทยไม่เป็น
น้องไทย
ับ
Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้
ฝากติดตามด้วยนะครับผมโอ้ยดูซิดูพี่ดูน้องเขาเอ็นดูพี่เขาโอ้
ช่องใหม่ๆด้วยนะ แม่กำลังสร้างครับผม
ดูนะ
รักพี่รักพี่
ช่องยังผู้ติดตามยังน้อยๆอยู่เลยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะครับช่องงามโชคบักหลา
ดูนะคะ
Family นะครับแล้วก็ช่องน้องวาเลนไทน์ครับ Channel นะฮะ พิมพ์เข้าไปก็จะเจอเลยนะด้วยนะ
ไทย Family
แล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับนี่นอนครับนอนนี่นอนโชว์เลยนี่
นี่
คอย
นี่
โอ้
เหยียบแล้ว
โห
ไม่กล้าไม่กล้า
ขอขึ้นบ้างขอขึ้นบ้าง
แหมจะขึ้นซะหน่อยพี่ว่าอึดเร็วจังเลยเนาะผมก็เป็นน้องอะนะผมก็อยากแกล้งพี่บ้างนะ เอาขึ้นไปขึ้นแม่ขึ้นเลยขึ้นเลยแกล้งเลยแกล้งเลยน้องวาเหยียบเลยน้องวาน้องวาเหยียบน้องวาไม่กล้าเหยียบพี่อะเนาะเหยียบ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 
อ้าวอ้าว ขอแตะแตะ
โอ้ไม่กล้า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 
แตะนิดนิดแตะนิดนิด
ไม่กล้าเนาะ
ไม่กล้าเหยียบพี่
กลัวพี่เจ็บโอ้ยแตะนิดนิด
โอ
โอ้ยนั่งทับนั่งทับ
้ยน่าเอ็นดู
นั่งอ้าวโอ้นั่งอ่า
นั่งทับแล้ว
เอาดักเอาดักเอาดักดักเอา
อ๋อ โอ้ยถูถู โอ้ยหาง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 เกี่ยวหางเอ้ย
มาแต่เช้าจังสตอรี่สวัสดีครับสตอรี่นิด